อืมเสียงโอเคยังฮะทุกคน
เออ เออเสียงนุ่มนวลขึ้น
โอเคจ้ะ
โอเคครับ
โอเคกะ
สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อเป็นไรฮาฟสุดหล่อเป็นยังไงฮาฟ
เป็น
เบาเสียง
สุดสุดหล่อเป็นไงบ้างฮาฟ
องค์ห่าน
ไม่สหล่อเหรอ
องค์เป็ด
โอ้ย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  bro calm down
โอ้ยพี่เป็นอะไรกันนะเสียง
ตี้เข้าเร็วเพื่อน
ไอยังไม่กดอ่ะ bro ไอยังไม่กดอ่ะ bro
เสียงเปลี่ยนนะครับ
ไอตี้ยังไม่เข้ามาเลย
รอไอตี้ก่อนทุกคนรอไอตี้ก่อน
พอมาเสียงเปลี่ยน
อ๋อ
คืออะไรเนี่ยป๊อปปี้อ่ะ
ไมค์แล้วเสียงเปลี่ยนนะครับ
ไอตี้กำลังเข้ามาเพื่อน
กำลัง
กำลังจะเข้าด้วยนะ
โอ้เราได้ไหมพี่จี้
เฮ้ยมือปืนฝากตัวรับใช้นาย
อ๋อมันคือสุ่มอ่ะนะ
อ่ะ กาชาที่ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่อ่ะ
รอบๆไป
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยคุ้มสุดๆไปเลย กาก
มีทักซิโด
ได้มายี่สิบสี่อันแล้วไหนดูสิ
อีหลาโซดาป๊อป
ซื้ออะไรได้บ้าง
อยากได้ทักซิโด
อาซิโดอืม
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
มาดินดินดูนมาดินดินดูนฮัลโหลดินฮัลโหลทำไมมึงพูดเบาจังอะนะ
<laughs> ลดเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงดู
อืม ต้องไปมึงลองไปกดตั้งค่าเสียง
ฮัลโหล
อืมนะกูขอดู
ไปไปไปกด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 
กูขอดู stream ก่อน
เจ็ดคนนี่เยอะอยู่นะ
ตัวจัดการ stream โอเคกดเลยนะ
Let's go จ้างจ้างจ้างกันกล้วย
เฮ้ยนาย อุ้ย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 
อุ้ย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 
จับสแกร์
พี่ พี่จ๋าตามมาด้วยจ้ะ
เสียงจับสแกร์
<laughs>
เฮ้ยอะไร
ตามมาด้วย
อย่า
<laughs> อย่านะ
ฮัลโหลพี่ลองพูดหน่อยได้ปะ
ต้องมา นะพูดแล้วพูดแล้ว test test test
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูว่าไมค์เสียงกูบักแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
ใช่เสียงมึงกระตุกนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่มันแบบ
ไม่นี่แหละมา
ฮัลโหล ตอนนี้ดังละฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าเออดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ดัง
เออมันมีกลางวันกลางคืนด้วยนะ
เลยอันนี้ ใช่
ฮะมีด้วยเหรอ
มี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 อันนี้มี
เออมึงดู minimap ดิ แบบนี้มีกลางวันกลางคืน
โอ้
สวัสดีเธอ
เฮ้ย
เธอคุยกับเราหน่อยได้
อืม
โห
ไหมเธอ
ขอปรับเสียงคุณคริสแบบคุณ แบบไม่ อ้าวไอตี้ไปไหนอ่ะ
สวัสดีจ้า ทุกคนอยู่ไหนกันนะ ทุกคน ทุกทุกคนอยู่ไหนกัน ทุกคน
ไอ้เฮียบิงกลายเป็นขี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเจอไอ้ไนท์เดินลง
เอ้า
เอ้ย
มา
อ้าวไอ้ไนท์
อ้าวไหน
คือกูเจอไอ้บิงกลายเป็นขี้อยู่ตรงขวาบนสุดเลยเว้ยที่เป็นประตูอ่ะ
สุดยอด
กูเดินผ่านมาจากสุสานแล้วขึ้นไปลานปรุงยาแล้วเดินผ่านไอ้ไนท์เว้ย
กูจำได้ว่าไอ้ไหนกูทำ
อ่า
quest อยู่
จริงเพื่อนจริงไม่ใช่เราเราเราพวกเราพวกเราคนดี
กูทำ quest อยู่ด้านล่างอ่ะ
เอากูกดโหวตไม่ได้มันบั๊กเออ
นะ
อะไรวะ
เฮ้ย
ตอนนี้ได้ละ
กูว่าแม่ง
เอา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 
เป็น impostor ตัวจริงอ่ะปะวะ
เออใช่ ก็จริง
ฮะ อ้าว ไม่นะไหนไม่นะ จากเราเร็วเกินไปแล้ว เชี่ยไอ้นายตายกาย
เฮ้ยคิด ไอ้ไอ้คิดมึงมึงเป็นฆาตกรเนี่ยบอกกูตรงๆมาเลยวะ
มันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอันนี้จริงกูทำแค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ใช่หรอไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นอะไรบ้างมึงเห็นอะไรบ้างเฮ้ยรอกูก่อนไอ้เหี้ยรีบ
ตอนกดอ่ะ ไม่ไม่ ตอนกดอ่ะกูทำ
เฮ้ย
quest ตรงนี้เว้ย
ไอ้เหี้ยไม่
ตรงเนี้ย อะไรอะไร
ทำไมไอ้คิดไอ้คิดหยุดหยุดพ่อสามคนหยุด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 มีแผน
อะไร อ่ะหยุดหยุดหยุด
ฟังกูนะ
อะไร
มึงไม่ได้เป็นใช่ไหมบอกกูมาคนหนึงไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นตรงนี้ไม่เป็นหมดเลย
ไอ้ตี้ไม่ได้เป็นแน่นอน
ใช่ใช่อยู่ด้วยกัน
อยู่มานาน
ตอนแรกอ่ะอืม
อ่ะเดินมาด้วยกันเลยเดินมาด้วยกันเลยอ่ะไปเดินมาด้วยกัน
อ่า ไป
เจอกูเจอกู ไม่ถ้าเราไม่ได้เป็นอ่ะก็คือมีแค่คนเดียวแล้วปะอีกคนนึงคือใครอาร์ตปะ
ใช่ใช่อาร์ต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 
ไปต่อไป ต่อไปบทอาร์ตกันเชื่อกู
ได้ได้ได้
เราสามคนรอดูกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป
กระดิ่งเฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกดกระดิ่งเดี๋ยวกู
ด้วยกัน
เรื่อยๆเราเราเอาอยู่ด้านล่างพออยู่ด้านล่างพอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับพี่ชาย
เรียกทำไม
วิชา
ครับพี่ชายครับพี่ชาย
เออเอย
เอ่อ ผมรู้คนร้ายแล้วครับพี่
ผมผม
ใคร
ผมไม่รู้ว่ะผมพยายามแบบตามหาอยู่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ขาไม่มีเลยพี่ใช่ไอ้ตีรีบกดเกิน
เออ
มันไม่มีแบบไม่มีหลักฐานฐานหลักเลยอะพี่
เออ
ผมต้องสูดกลิ่นก่อนนะพี่ถึงจะได้ได้กลิ่นอะหลักฐานอะ
นะ
ทำอะไรไปวะ
เอาผมเดาผมจ้ำจี้มะเขือเปอแปะจ้ำจี้อ่ะหมวดนี่
เรียกทำไม มึงเรียกทำไมเสียเวลา
จริงมันเป็นไก่
ข้ามนะผมข้ามนะใช่
คนอื่นเว้ย ไว้เหอะ โหวตกูอีกแล้ว เย็ดแม่เหี้ยอะไรก็กูไอ้สัส
เอาอะไรพี่ โอ้ เออ
พี่คร
เฮ้ยั
บ
เอ้ยโอ้
อันยองทุกคน
โอ้ย
เอาตัวไหนมันหมดกูวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
น้องรักพี่น้องรักพี่
อะไรอะไรอะไร
น้องรัก
อะไร
มึงรอบนี้พี่ขอโทษเมื่อกี้พี่ขอโทษที่ตื่นน้อง
มันเข้าใจไว้ยกายว่าไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ไว้ใจแล้ว
เฮ้ยคิดเพื่อนรัก
มึงไว้ใจแล้วกูไปแล้ว
คือมันโดนแขวน
การจะฆ่ากูจะฆ่ากูการจะฆ่ากู
ตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตี้กดโหวตตี้กด
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
ไอ้ตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นายตายได้ไงอ่ะ
อะไร ไปตายตรงไหนอะ
ไอ้นายตายได้ไง
อ่าทุกคนฟังผมก่อนนะครับ
คิดไอ้นายตายได้ไงอ่ะ
อ่าผมกับอาร์ตี้เดินกันมาประจบกันตรงมุมหนึ่งและเจอไอ้ไอ้ไนท์อ่ะนอนเป็นศพอยู่ตรงนั้นแบบเฉยๆเลยอะ
อ้าว
ใช่ พวกกูเห็น อยู่โง่ๆเลย ตายโง่เลย
อ่ะ ใครเชื่อไม่เชื่อกูนะกูเป็นแคนาเดียน ใครฆ่ากูโหวตแม่งเลยใครใคร
อ่า
โอเค
report ศพกูโหวตคนนั้นเลยบอกไว้ก่อนกูเป็นแคนาเดียน
เออ
อะไร
เออแล้วนี่คืออะไรข้ามไปก่อนเหรอ
อันนี้คือเราจิบ
กูข้าม
เออเออ
ข้ามก็ได้นะ
กูไม่รู้กูขอข้ามก่อนกูไม่รู้อะไรเลยกูฟังไม่รู้เรื่อง
หลักฐานมันน้อยเกินอ่ะ
ใช่เหรอค่ะน้อยเกินมาก
น้องนายกูตายอีกแล้ว เอาแค่คน
อะไรอะ อะไรอะงงงงได้ไหมคนไทย
มี
ไอ้กาย
อันไหน
ใครบวชผม
โหวตตัวเองทำไมวะ
คือหน้าส What's your name
โอ้ ตัวร้ายไหมอ่ะ
เอ่อ
ลอยจูบ
สวัสดีจ้า
ไม่รู้ฉันจะอ่านเม้นต์ในไลฟ์ยังไงแต่ก็จะพยายามเปิดแท็บมาอ่านนะ
เฮ้ยยืนแบบนี้น่าสงสัยนะเรา
โทรศัพท์เปิดได้แล้ว
คิดว่าคนนี้เป็นอะไร
ไม่อ่านเนี่ย
น้องรักพี่น้องรักพี่
โอ้ย
ไปทำ quest ดีกว่าเว้ย
กูยังทำ quest เลยเลยไหม
เปิดไหมน้องรักพี่ คิดน้องรัก อย่าเชื่อพี่อย่าน้องพี่ไม่ได้เป็นรอบนี้ ไอ้กูคิด คิด
เฮ้ย กูเจออยู่กูเจออยู่ตรงโรง
อ้าว กู เดี๋ยวกูเจอไอ้นี่ไปเมื่อกี้เองชื่อว่ากาย
พยาบาล
อ่ะไม่ไม่ใช่กูกับไอ้คิด เพราะว่าถ้าใช่จริง
อยู่ตรง
ไม่ไม่เอากูแน่นอน
อยู่ตรงโรงพยาบาลเพื่อนกู
ไม่ไม่ผมไม่ตอนแรกผมอยู่กับก้าวคิดผมมั่นใจว่าก้าวคิดปลอดภัย
กูกำลังทำภารกิจอยู่เพื่อน
ใคร
เมื่อกี้
แล้วกูก็
ใครใคร
กูยังอยู่กับพี่อยู่เลย
เดินแล้วกูก็เดินลง
ใคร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 ถามมึงเพื่อนมึงมึงไอ้สี
เอาไปตายอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้ยังตดใส่กันอยู่เลย
แดงเป็นเชื่อกู สีสีแดงเป็น
เฮ้ย
ฮะสีแดงเหรอ
ใจ
ฮะ
เออ
ใจเย็นดิ
สีแดงเหรอ
อ้าว
เ
ไม่
เฮ้ย
ฮ้ย
ไม่ใช่
ใจเย็น
ไม่
เฮ้ย
ไม่
ไม่ใช่ไอ้กายก็ไอ้ก้าวกูให้เกียรติของลูกเสือเลย
เฮ้ยใจเย็นโอ้ใจเย็นผม
แล้วทำแล้วทำไมกูโดนอีกแล้ว
ไม่ใช่ไอ้
ไม่ใช่ผม
คือกูเ
กายก็ไอ้
จริง
จอกูเดินลงมาแล้วกูเจออยู่ตรงโบสถ์กับโรงพยาบาลเพื่อนกึ่งโบสถ์กึ่ง
ก้าว กูบอก
เป็นเป็นไปไม่ได้ผมกับก้าวผมก็คิดคิดมีคิดที่เราตัวรถผมได้ว่าผมไม่ได้เป็น
พยาบาล
อ้าว
บอกเลยด้วย
เปิดไม้
โหวต
เกียรติแห่งลูกเสือกูไม่
เสียคิดไอ้เหี้ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
กูไม่สาบานว่ากูจะรับใช้ชาติ
โอ้โหไม่เกลียดลูกเสือ
แล้วโบสถ์ใครโบสถ์ใคร
เอ้า เฮ้ยเอาแล้ว
เอ้า เฮ้ยใจเย็นนี่ผมไม่ได้เป็นจริง
เฮ้ย
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
อยากว่าเรา
กายกำลัง
กูรู้เข้าใจทุกอย่างละ ถึงตัวจะเป็นเด็ก
รับใช้
หัวสมองก็เป็นผู้ใหญ่ เออ
อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเลยมึงทำกูไม่ กูเลย กูดูเลย มึงฉึกฉึกสักคนหนึ่งฉึกดิมึงกล้ามึงฉึกดิมึงกล้ามึงฉึกดิ
กูยึดแม่
ฉึกดิ
กูบอกกูชึกกูชึก
เฮ้ย
ลอยจิ๋ว
ไป
เฮ้ยกูกดผิดคนกูกดผิด
กูบอกอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยแย
คน
กูบอกอ่ยู่เย็ดแม่
โคตรแย่
เย็ดแม่
อ้าว
อ้าวดีจ้า
ไม่เป็นจริง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ้ยไปไกลไปไกลไปไกล
กูเป็นคนไว้เพื่อนกูไม่ใช่เป็ดสวัสดีจ้า
รายการ
ไม่รู้อ่ะ
เราอยู่ด้วยกันไหม
เราไปรวมกันดีกว่าเฮ้ยก้าวทำอะไร
ดีจ้า
ไอ้มิ้งทำอะไรมิ้งทำอะไรมิ้งทำอะไร
กูทำ quest ทำ quest
ทำอะไร
ทำ quest
ไม่เชื่อเว้ยทำอะไรทำอะไร
อะไรวะ
ทำอะไรทำอะไร
ไอ้ก้าวจะฆ่ากูไอ้ก้าวจะฆ่ากู
กูกูโป้เลยกูโป้โป้
โหแล้วเล่นกันเป็นกองอ่ะ
อาร์ตี้ลองมาถามผมเลยดิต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 ิ
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไร
คล้ายๆนะอ่ะ
ไปฆ่าไอ้ไหนอ่ะ
เอาไอ้ไหนไอ้ไหน
กูไอ้ก้าวฆ่ากู
เราใครแม่งโคตรเก่งเลยแม่งเราอยู่กระจุกกันขนาดนั้นแม่งฆ่ากันได้ไงวะ
ไอ้นี่ไงมันอ่ามัน
ไม่ใช่อ่ะอ่ะเอาแบบนี้ไม่ใช่ไอ้กายเว้ยไอ้กายอยู่ด้านนอกไอ้กายอยู่ด้านนอก
อ่าอ่า
อ่าแค่ไอ้กูกับไอ้กายอยู่ด้านนอกแล้วก็เป็นไอ้
กูก็อยู่ด้านนอก
ไอ้คิดไอ้ตี้ใหญ่อ่ะอยู่ด้วยกันเว้ยที่ค่ายไหนอ่ะไม่รู้ใครสักคน
คือ
เล็งๆไว้ก่อน
สารเตี้ยเพื่อนกูเป็นสารเตี้ยเพื่อนกูเป็นสารเตี้ย
อ๋อแล้วมึงฆ่ามันเหรอ
ไม่รู้แล้วกันกูข้ามเห็นบอกว่า stream ในทวิตด้วยเหรอครับ
กูไม่ได้ฆ่ามัน
มีมาบ้างมีมามีมาในทวิตก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนนู้นเอ้ากูทำอะไรอ่ะกูอ่านอะไรอ่ะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูข้ามแล้ว
นี่แม่งนี่นี่มันมัน act เว้ยมัน act ว่าแบบอุ้ยเนี่ยกูอ่าน
เฮ้ยหมดอะไรหมดทำไมกูเป็นสารโอ้
ใครโหวตกูวะไอ้ไอ้ที่หาเรื่องจัดอ่ะ
อะไรอ่ะมึงโทษอะไรกูอีกแล้วเนี่ย
จะไปไหนของโลกวะเนี่ยแม่งจุดหมายจังวะโอ้โหอีนาเอกินาอีเดนาอันนาโยกันเทสุดายนาอูเดโวอีมาเดโมอาวาซึนเดลือ
เป็นไอ้รักเป็นไอ้รัก
เฮ้ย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 
หนีเร็วดิ
เฮ้ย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 ด้วยนามของกษัตริย์ด้วยนามของกษัตริย์หยุดตามกูด้วยนามของกษัตริย์หยุดตามกู
เก้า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 
เฮ้ยโอ้ยโตกูเฮ้ยมีคนตายไปสอง
ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เอ้ารู้ได้ไงวะ
โปโปโป
hack map
ไปแล้ว
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยอ้าว
เดี๋ยว โอเคกูรู้แล้วใครกูรู้แล้วใครกูรู้แล้วใคร
ไม่ใช่กูละหนึ่งไม่ใช่กูละหนึ่ง
คือคือพวกคือพวกเราอะอยู่กันสามคนเว้ย
อ่าใช่
แล้วมีเดี๋ยวคนอะคือ
สามคนที่ว่าคือใครบ้าง
อ่าไม่บอกบอก
ไม่บอก
คือกูเห็นตรงเนี้ยข้างล่างเลยอ่ะ
ข้างล่างตรงไหน
ถามทำไมเนี่ย
ข้างล่างตรงไอ้เนี่ยเออกูเปิดแมปแป๊บเห็นตรงโบสถ์ป่ะโบสถ์ลงมาทะลุข้างล่างแบบเกือบล่างสุดเลยอ่ะ
อ่าโหวตโหวตโหวตกายเพื่อนโหวตกายเพื่อนโหวตกายเลยโหวตกาย
กายเฉยเอ้ากายเฉย
เอ้า
โอเค
ตามนั้นนะตามนั้นเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เสียใจ
ถ้าถ้าไม่ใช่กายถ้าไม่ใช่กายโหวตมูมิง
ถ้าไม่กายก็รู้ถ้าถ้าไม่ได้ได้ได้
ถ้าไม่กายก็มูมิงครับก็ไม่กายก็มูมิงครับ
อ่าตามนั้นตามนั้นรับทราบรู้เรื่องรับทราบรู้เรื่องตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นจบตามนั้นจบตามนั้นคือจบ ตามนั้นคือจบ
ไม่เชื่อ
ตามนั้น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 รับทราบรู้เรื่อง
กูไม่ได้อ่ะกู
เอออย่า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 
ไม่ทำอะไรเว้ยกู
อย่าอย่า
เอออย่า
รับทราบรู้เรื่องนะก้าว
รับทราบรับทราบดูเรื่องนะ
กูไม่โหวตกูเป็นคนดีกูจะกดข้ามเว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่กูที่แน่ๆกดข้าม
พูดอะไรอ่ะเราไม่ได้ยินเลยอ่ะเธอ
เนี่ยกูไม่รู้นะ
พวกมึงเป็นฆาตกรกับเหยี่ยวหรือเปล่า
เออกูพวกมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยรวมหัวกับกูเอ้ยแบบรวมหัวกันนะเปล่า
อืม
ข้าม
ไม่ใช่
กูข้าม
ไม่ไม่
กูข้าม
ไม่ไม่ไม่มีมีมึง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 พูดโลมึงมา
กูไม่พูดเกมนี้กูจะไม่พูด
พูดพูดออกมาพูดออกมากูเป็นสารเตี้ยเพื่อน
ไม่
เอ่อเอ่อแป๊บนึงนะไอคิดเออไปเราไปคนนั้นกันเถอะ
ไปคนเดียว
อ่ะเอาเลย
ซึ่งคิดคิด
เอาคิดคิดคิด
นี่ไงถามไปก่อนมึงอ่ะไอ้ก้าวตายถ้าตายไอ้คิดเป็นถ้าถ้ากูตาย ไปคิดน่าจะเป็น
โอ้ย
ฆ่าเลย
โอ้ย
ฆ่าเลย เฮ้ย ไอ้มึงมึงตรวจเช็คหน่อยเช็ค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 อุ้ยมืดแล้ว
เชียเชียมืดแล้วมืดแล้วชิบหายชิบหาย
เอ้ย
อีมาเดโมอากาซึนเดลือ
อ้าว
ทำไม อะไรอ่ะ
หยิบกระดิ่งกระดิ่ง
เอ้ยอีมาเดโม
เฮ้ย
เอาอีกนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยกระดิ่งไหนวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งเป้าสั่นกระดิ่งเป้าสั่น สั่นกระดิ่งดู สั่นกระดิ่ง ได้ปะ
ใช้ตัวคือไม่ได้
หยิบกระดิ่งไหนอ่ะ โอ้
ไอ้มิงเป็น
เดี๋ยว
อ๋อไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไมค์กูพูดตั้งนานว่ากูไม่ได้ทำอะไร กูลืมเปิดไมค์
อ้าว
อ้าว
กำลังเหยียบงานกำลังเหยียบตัวไม่ยอมเปิดไมค์พูดด้วยกัน
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้เหี้ย
เอาเลยเอา
อ้าว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ทำไมทุกคนทำกับกูอย่างนี้
ไอ้มิงเป็นเหี่ยวถ้าสคริปต์อย่างเงี้ย
ถูกต้องแล้วคือกูเอง
กูว่า คนแรก
ดีไง
เหี้ย
ดีไง
โอ้ย อ๋อคือกูฆ่า อ๋อกูฆ่าไอ้ไอ้อาร์ตไปกูหมั่นไส้มันเว้ยไอ้เหี้ยปากมากกูฆ่าแม่ง
มึงฆ่าไอ้อาร์ตตาย
และกูเดาถูกไงและกูบอกไอ้